สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอีกแล้ว มื้อนี้สิมาเฮ็ดแนวกินให้เบิ่งครับผม ก่อนอื่นเราไปเก็บพริกก่อนนะครับ เก็บพริกมาแล้วค่อยจะเอามาตำต่อ จะเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลย อันดับแรก ตำ ตำ ตำเข้าไป ตำเข้าไป ตำอยู่หั่นล่ะ ตำ ตำบ่เป็นแต่ตำ ตำ ตำ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาไปใส่กระทะ ใส่กระทะ คน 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 แล้วเราก็เอาเนื้อใส่ เอาเนื้อใส่ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ส่วนเมนูที่จะทำวันนี้ก็คือผัดหน่อไม้ใส่เนื้อนะครับผม นั้นเราก็เอาหน่อไม้ใส่เข้าไป ใช่ หน่อไม้เสร็จก็ปรุง ปรุงก็จักใส่อิหยังแหน่ก็บ่รู้ ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊ว ใส่ผงชูรส ตามนั้นครับผม สุดท้ายพอมันแห้งแล้วก็ พอมันนี่เราก็เอาน้ำใส่ แล้วก็รอสักพักให้มันสุก แล้วก็เอาใบมะกรูดใส่ คน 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 สุดท้าย เราก็จะใส่ใบโหระพา เสร็จแล้วจากใบโหระพาเราก็คนอีกแล้ว คน คนอีกแล้ว คน คนอยู่หั่นแหละ คนเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ นี่ เสร็จแล้วครับผม เอาไปนั่งกิน ขอบคุณครับผม เดี๋ยว
คลิปหน้าสิเป็นอิหยัง ฝากกดติดตามไว้ได้เลยครับผม เดี๋ยวผมเอาเมนูมานำเสนอครับ ขอบคุณครับ